สวัสดีครับท่านผู้ชมสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดโซผู้สุขคนเด้อวันนี้บาโบอยู่ที่ปากเซ่พี่น้องเป็นตลาดเช้า ตลาดใหม่ปากเซ่พี่น้อง เดี๋ยวบาโบสิพาท่านผู้ชมเข้าไปเบิ่งบรรยากาศในตลาดนะพี่น้องเนาะว่าสิเป็นจังไดแปลกใหม่หรือว่าคือจากเมืองไทยบ่พี่น้องตอนนี้บาโบกำลังสิพาท่านผู้ชมเข้าไปเนาะพี่น้อง อันนี้เป็นตู้ ATM ท่านผู้ชมที่หลายๆคนเคยถามบาโบว่าที่ประเทศลาวมีตู้ ATM ไหมท่านผู้ชม นี่คือตู้ ATM กดเงินเด้อพี่น้อง ธนาคารการค้าต่างประเทศลาว อันนี้ก็คือหน้าตาของตู้กดเงินพี่น้อง ตั้งอยู่ตลาดหน้าตลาดเด้อพี่น้องเด้อ มีอยู่สองตู้ นี่ก็อีกตู้หนึ่งท่านผู้ชมเป็นตู้ธนาคารพัฒนาลาว อันนี้ก็เป็นตู้ ATM ท่านผู้ชม ช่วงเช้าๆค่อนข้างเงียบเหงาท่านผู้ชมไม่ค่อยจะมีคนสักเท่าไหร่นะ คนหน่อยบาบวกกับบ่ค่อยได้มาดุนแหละพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิย่างเขาไปไอ้ตรงช่วงที่คนกำลังขาขายกันพี่น้อง ไป ตอนนี้บาโบจะย่างเข้ามาในตลาดแล้วพี่น้อง
14ใหม่พอดีสอง
กระปูที่แม่เนี่ย
ซื้อกระปุกใหม่2,000สามใหม่ห้า
อ๋อ ขอบังเงินซื้อได้แม่เด้อวันซื้อวันนี้อุดหนุน เป็นกระปูพี่น้อง ขอบใจไหม จักสิเอาไปเฮ็ดหยังกิน อันนี้คือบรรยากาศตลาดเช้านะท่านผู้ชม เป็นบรรยากาศตลาดช่วงเช้าๆที่ปากเซ ทุเรียนก็ลูกเล็กๆ แม่ทุเรียนยังคือหน่อยๆแท้ พันเอียงนี่ พันเอียง
ธรรมศาสตร์
พันธรรมศาสตร์ทุเรียนลาว มันไม่ซื้อกันบ่
เอาไปได้แล้วก็มาซื้อซอยนี่ วะ คือว่ามาซื้อซอยมันนี่
ของขายส่วนมากก็จะเป็นผัก พืชผลทางเกษตรของคนลาวพี่น้องเอามาขาย บรรยากาศตลาดค่อนข้างเล็กท่านผู้ชม ค่อนข้างน้อยคนก็ ถือว่าบ่ค่อยมีบ่ฮู้ว่าเหตุใดพี่น้องบ่าวโบก็บ่ฮู้เพราะว่าบ่าวโบก็บ่เคยมา ฝั่งนี้น่าจะเป็นร้านขายทอง ร้านขายข้ามฝั่งนี้ท่านผู้ชมสังเกตว่าจะบ่มีกรงเนาะพี่น้องเนาะ กันขโมย แต่คนไม่ค่อยมี เงียบ เงียบเหงาจังเลย มื้อนี้บ่าวโบพาทุกท่านมาเบิ่งตลาดปากเซพี่น้องตลาดเช้าของปากเซเป็นตลาดที่ใหญ่ที่สุดเนาะพี่น้องเนาะ เป็นแหล่งเศรษฐกิจผู้คนก็มาขายของอยู่ตรงนี้แหละแต่เบิ่งมื้อนี้บรรยากาศค่อนข้างเงียบเหงาพี่น้องอาจจะเป็นเพราะว่าพิษโควิดก็เป็นได้เนาะพี่น้องเนาะ บ่าวโบก็บ่ได้มาบ้าน5 ปีแล้วพี่น้องบ่ฮู้ว่าเรื่องราวเป็นแนวใด เดี๋ยวสิย่างเข้าไปเบิ่งอีกซอยนึง นี่ก็เป็นอีกฝั่งหนึ่งของตลาดท่านผู้ชม หลังจากที่บ่าวโบได้ย่างไปอีกฝั่งหนึ่ง ของขายก็สิมาจากเวียดนามซะส่วนหลายพี่น้อง ย่างเข้าไปทางในก่อน
มันยังไง
หมูย่างติ
แม่นหมูย่าง
โอ้หมูย่างน่ากินเลย อันนี้ข้าวจี นั่งอีหยังเนี่ย
ปจี
จักพัน
10 บาทอะไรจึงมาเอาเด้อ
เอาให้อายหนึ่งเด้อ สิลองมันข้าวจีก่อนพี่น้อง
กลับมาสวย
อันนี้เงินใบ20,000จะซื้อข้าวจีซื้อเลยก่อนน้อง20,000ไอ้20,000นี่บ่เอาสองก่อน นี่คือหน้าตาข้าวจี่ดิ อ๋อ อันนี้มันยังน้องบักหุ่งบ่
โดย
ใส่บักหุ่งเข้าไปให้เพื่อเพิ่มรสชาติแม่นบ่ อาชีพน้องขายข้าวจี่แม่นบ่ อาชีพน้องนี่ขายข้าวจี่แม่นบ่
โดย
บ่ได้เรียนบ่
บ่
โอ้ ขายดีบ่ซุมื้อนี้ บ่ได้ขายบ่ได้ขายนี่หมายความว่าขายดีแม่นบ่ คือว่าจั่งใด ขายได้ โอ้ เป็นตาแซ่บแท้
แซ่บ
เขากัดกินเลยแม่นบ่
แม่น สูตรแม่เฮ็ด 10 กว่าปีแล้วเดะ
กินคำเดียวเลยบ่ ที่นี่บ่โอ้อันนี้สูตร10กว่าปีสูตรเจ้าของเองแม่นบ่
แม่น ของแม่
โอ้ถ้าเห็นอยู่ใน YouTube อย่าตกใจเด้อน้อง ขออนุญาตเด้ออย่าไปฟ้องอ้ายเด้อ ตลาดนี่เปิดจักโมงปิดจักโมง
ตลาดนี่บ่
แม่น
ฮอดแลง
ตอนแลงแลงนี่ค่ำแม่นบ่ เช้าคือจักโมง
ตั้งแต่ ส่ำหา
5 โมงเช้า อ้ายเงินไปแล้วบ่
ให้แล้ว
โอ้ขอบใจเด้อข้าวจี่ปลาข้าวจี่แม่ค้างามงามสองคนยิ้มได้น้องละ บ๊ายบาย โอ้โห สบายดี สบายดีแม่ขายอีหยังเนาะโอ้บ่เป็นตาแซ่บแท้ อันนี้อบไก่บ่ อันนี้เป็นบรรยากาศช่วงตลาดเช้า อันนี้แกงหน่อไม้ บ่อยากกินเด้แต่ว่าจะสิกินเท่าใดแม่เอ้ยซื้อข้าวจี่แล้วอยากกินบ่เบิด ทางนี้ก็โอ้โหแนวกินก็ เป็นตาแซ่บ
แซ่บอร่อยจ้า
โอ้ ขายดีบ่
ขายดี
ตา คนคือน้อยแต่คือบ่ค่อยมีคน
วันอาทิตย์
วันอาทิตย์
พักผ่อน
อ๋อ อันนี้แจ่วปลาแดกกันบ่
เย็บประเดก
ไปแล้วเด้อ
บาย
อันนี้เป็นบรรยากาศตลาดเช้าพี่น้องปากเซ คนก็หลายหลาย อันนี้เป็นโซนของกิน โซนของกินแล้วบาโบสิพาพี่น้องไปเบิ่งโซนขายของสดแล้วพี่น้องเนาะ โอ้อันนี้โซนขายของสด
กินว่าว่า
ชิ้นงัวดิเนี่ย
แม่น
ก็คือแดง
แล้วมันงัวบ้านเฮาแนวนี้ได้อ้ายคันเขาพันธุ์แล้วมันสีขาว
อันนี้งัวลาวแม่นบ่
แม่น
โอ้
ยังสิงานเลย
งามงามแต่ว่าจักสิซื้อไปหยังกินมาเลย
ไปจำจุ๊บได้อ้าย
โอ้ เดี๋ยวไปหาแนวรวมก่อน
มาถามดอกว่ามาถาม
โอ้ อันนี้คือตลาดสดเลยพี่น้อง ปาด คอนซ่อนในสินงัวลาว โอ้ เป็นบรรยากาศตลาดสดตอนเช้าของปากเซท่านผู้ชมบ่าวบู้พาท่านผู้ชมมาเบิ่งบรรยากาศของการขายของนะพี่น้องเนาะส่งเช้าๆของขายส่วนหลายก็สิมาจากประเทศไทยพี่น้องมาจากประเทศไทยทั้งนั้นเลย
นี่บอกพี่เอ็นกี่ง่ายกว่ากัน ตัวนี้คือหยาแท้ๆนี่คือน้อย
ส่วนด้านนี้ก็อีกฝั่งหนึ่งท่านผู้ชม ตลาดเช้าที่ปากเซถือว่าใหญ่มากท่านผู้ชมบ่าวโบกันยางแบบ ก็ถือว่าบ่ค่อยคุ้นได้มานะพี่น้องยางจนรอบแล้วตอนนี้คนบ่ค่อยมี สอบถามแม่ค้าเพิ่นว่าช่วงนี้เป็นวันอาทิตย์คนจะพักผ่อนกันพี่น้องบ่ค่อยมาตลาดว่าซั่น นี่ก็เป็นอีกมุมหนึ่งของตลาด มะขามมันนี่หอยอหย่าง ฮะ หอยปลาบ่หอยหอม เป็นตัวยังสี่บ่ โลเท่าไหร่กันนะ
โล65
65,000 65,000เท่าไหร่นะ65,000โอ้ คือว่าแล้วมันก็ <laughs> โลละ65,000ถ้าเป็นเงินไทยก็ บ่าวบ่ก็บ่แน่ใจพี่น้องเพราะว่าเทียบเงิน ลาวกับเงินไทยก็บ่ค่อยเป็นพี่น้องเอ้ย อันนี้คือบรรยากาศตอนเช้าๆ ที่ตลาดปากเซ ผู้คนก็ประมาณนี้ท่านผู้ชม จะเป็นการจับจ่ายซื้อของช่วงเช้า เป็นของสด ส่วนตลาดนี้จะส่วนมากจะเป็นผักนะท่านผู้ชมนะเป็นผักเป็นพืชผักที่ ชาวบ้านแม่ค้าเอามาขายกันนะครับ เป็นตลาดสด ผู้คนเยอะตอนช่วงเช้านะฮะช่วงเช้าผู้คนจะเยอะมากไม่ค่อย แต่ว่าสิ่งที่สำคัญคือเป็นการซื้อของสดตลาดสด บรรยากาศแบบนี้ก็ถือว่า ตื่นตาไปอีกแบบท่านผู้ชมเปลี่ยนแนวเปลี่ยน จากเดิมพาท่านผู้ชมไปดูถนนวันนี้มาดูตลาด ถือว่าตอนเช้าท่านผู้ชมบ่าวบูพาท่านผู้ชมมาดูบรรยากาศของตลาดสดตอนเช้าที่ปากเซ ก็ไม่ต่างอะไรกับจากตลาดที่ต่างจังหวัดของประเทศไทยท่านผู้ชม บรรยากาศแบบนี้ก็น่าจะเป็นที่ คุ้นหูคุ้นตาของบางคนแต่ว่าสำหรับคนที่แบบอยู่ในตลาดที่แบบใหญ่ๆก็คงจะแปลกตา บรรยากาศเล็กๆน้อยๆที่บ่าวโบ้พาท่านผู้ชมมารับชม ก็มีเพียงเท่านี้ท่านผู้ชม ก็รับชม EP ต่อไปกับบ่าวโบ้นะท่านผู้ชมนะ <laughs> ตื่นเต้นพูดอะไรไม่ออกมาบ้านตัวเอง เจอกันอีกทีคลิปต่อไปครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับสบายดี อันนี้บ่าวโบไปซื้อข้าวจีมาพี่น้องต้องชิมเบิ่งรสชาติที่ว่าแซ่บเนาะพี่น้องเนาะเป็นอาหารของ คนลาวแต่เป็นอาหารฝรั่งนะพี่น้องที่คนลาวเพิ่นกิน บ่าวโบเคยกินตั้งแต่น้อยๆพุ่นแหละพี่น้องบ่มีเงินซื้อมันแพง กรอบๆรสชาติกรอบๆ จะมีมะละกอข้างในก็จะมีพวก หมูบด ลูกชิ้นหมูบดแล้วก็น้ำที่เขาทำกัน อร่อย แซ่บ